แต่แน่ จะไปไหนก็เขายาย
ไปสวนพบพร
อือหือ
โอ้ยลองตาม เดี๋ยวอยู่นั่นน่ะดิ
ไปสวนพบพร
ตาม
อืม
ไม่ได้ร้อง
นั่นแหละ ไม่ได้รู้ ออกมาไม่นั่น ก็ตามมาโอเช
อยากมาสวยไหมเรา
วันนี้ควงพ่อมาด้วย มากับพ่อดา
วัดครอบครัววัดทุกคน ใครเฝ้าบ้านหมาก็แมว
โอ้ยายมีดา
โอ้ยายมีลืมยายมี
เออยายลืมยายมีได้ไง
ยายมีชวนไปไหนก็ไม่ไปหรอก
ไม่ไปก็ดีแล้วมีคนเป่าหมูเป่า
นั่นเด็กก็ชอบอยู่บ้านแค่ว่าอุ้ยเวียนหนาใช่ป่ะ
ไก่
ไม่ชอบเดินทาง
ไม่ชอบเดินทางยายมีน่ะ
แล้วแม่เวียนหนาไหม
ก็
เวียนหลัง
เวียนหลัง
ว้าบ กินหมากแกเวียนหนา
เวียนหนาเวียนแอร์กับปิ้งมาก ไงขันพวกเขาดีกว่าพวกหมาก ไม่อยากเลย
โอดเออ
ยายมีแนวแต่เสียไหม
เม็ดอะไรไม่จ้าอะไรเม็ดอะไรนะที่เอาไปไหนเนี่ย ทานตะวันนี่
ซึ่งข้างหลังก็นั่งกันแล้วก็มาเก็บอะไร
ทานตะวัน
งานอดิเรก
เก็บ
ทานตะวันจ้ะ
เก็บทานตะวัน
ทานตะวันมาจากไหน
น้องเข้ามาฝากจ้ะ
เออ
แฟนเข้ามาฝาก
เออ
คือว่าเป็นกระสอบเลยว่า
น้องป่านนะ
ป้าทำไมยิ่งแจกคนตัว
แจกไม่กลัว
โอ้ยไม่แจก
จัดระเบียบกันตามมา เอ้โหนานๆที่ได้ออกบ้านกับเขา ไม่ค่อยได้ออก
ออกอยู่แต่ออกไปสายบ้าน
ออกเลาะๆบ้านเนาะ
บ้าน
เลาะบ้านก็โอเคยังดีที่ได้ออก สีฟันอีกแล้ว ไม่ใส่ฟันปลอมมาไหม
อยู่ในกระเป๋า
ไม่ใส่ชิ
ฉันตอบแล้ว
ถอดแล้วพี่ถอดแล้ว
ของอยู่ในกระเป๋าที่มันจะพออาจว่าไปแล้วก็ไม่ใส่ที่กระปุก
ไม่ใส่
อะไรมันกินเขาก็ไม่ลอยเที่ยวมาก็ไม่ลอยใส่ไปแล้ว นี่ยังไง เราพูดช่วยกัน
เดี๋ยวที่ถ่ายรูป
เดี๋ยวสวนพระบอลนี่หนูเด้อ จ้ะ